อ๋อนี่สวนอะโวคาโด เห็นไหมเห็นไหมกำลังออกดอกเลย โน่นมะม่วง กำลังออกดอกเต็ม จะไม่เหมือนเมืองไทย เปลี่ยนฤดูกาลนี่ฝีมือ การเกษตรของเขา นี่จะเป็นป่ามะเขือเทศลูกใหญ่ พามาชมสวน เป็นก้อน เต็มเลย เดี๋ยวจะพาเดินไปเดินดู สวนไอ้ มะละกอ ลูกเล็กๆลูกไม่โตหรอก ไม่เหมือนมะละกอเมืองไทยมะละกอเมืองไทยจะลูกใหญ่ ยาว นี้ลูกเล็กๆสั้นๆ ก็มีรถไถมี นี่เครื่องการเกษตร จอดไว้ทุกที่ไม่กลัวหาย นี่มะละกอใหญ่ เต็มเลย แบบนี้เป็นป่ามะเขือเทศลูกเล็ก ลูกใหญ่ลูกเล็ก